สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำกับดักให้นี่ ดักไอ้พวกโง่ที่โลภโลภ โลภอยากได้แร่ครับ มาดูวิธีทำกันเลยครับ นี่ จะสร้างความยาวเท่าไหร่ก็ได้ครับวางบล็อกเพชรไว้ แค่นี้ นี่ แล้วไงต่อวะ นี่ วางไว้งี้นะครับเฮ้ย เดี๋ยวมันปิดไม่ได้เว้นไว้ช่องหนึ่งแล้วกัน นี่ เจาะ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  โอ้ยโทษทีเสียงอาจดังไปหน่อยนะครับ นี่ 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 แล้วก็เอาไอ้นี่มาวาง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  แล้วก็เอาดินนี้กบไว้นะครับ แล้วก็วางกบไว้ และข้างล่างนี้คุณจะใส่ลาวาหรืออะไรไว้ก็ได้นะครับ ผมแนะนำให้ใส่ลาวานะครับ เพราะมันจะได้ตาย ทำแบบนี้ได้ดีกว่า มันจะได้ออกไม่ได้ เดี๋ยวมันก็หนีออก ถ้ามันรู้ว่ามันก็หนีออก ทำไงเรา รู้แล้วจำได้แล้ววางนี่ นี่ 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 แต่ผมจะให้ดูนะครับว่ากับดักนี้มันใช้งานยังไง ดูแล้ว นี่สมมติผมเป็นคนธรรมดา เดินเดินเดิน เฮ้ย นั่นอะไรนะ เฮ้ย เพชร เฮ้ย นี่อาจเป็นกับดักออก เชี่ย ออกไม่ได้ ช่วยด้วย ขุดเพชรดีกว่า แล้วค่อยหาทางออก เย้ ได้เพชร ตาย แล้วครับ บาย